งวดก่อนนะ จะเข้าทั้งบนและล่าง
โอ
อื้
แต่ว่าเราไม่ได้
ม ถ้ามักนี่เจมักตัวไหนครับจับคู่เนี่ยครับ
มัก 84 กับ 9
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ไปบ่อยฟังเนอะ
ครับ
งวดที่มันออก
เออ
116ใช่ไหม
ครับ
ใช่
แต่ว่าค่อยจะบอกว่า ค่อยไปเสี่ยงหวยน่ะ
อืม
เสี่ยงหวยก่อนหวยออกเนาะ
ค่ะ
ค่อยบ่อยากเชื่อเลยว่ามันจะออกมาแบบนั้น
อืม
116นี่
ไอ้ค่อยบอกไปเสี่ยงโชคไปเสี่ยงหวยก่อนว่าหวยมันจะออกมาหลักไหนเด่นๆ ค่อยก็ไปเสี่ยงก่อน FC ก็โทรมาบอกว่า ได้ตัวไหนอาจารย์เดี๋ยวให้ไปเสี่ยงก่อนอีก 4-5 วันค่อยโทรมาเด้อค่ะว่าซั่น
อืม
เฮาก็ไปเสี่ยงเบิ่งว่าเลขมันจะเด่นตัวใดเฮาก็ไปฝันว่า เราเหมือนเรายืนอยู่ ด้านบนถุนบ้าน
ครับ
อยู่ข้างบนบ้านน่ะ
ฝันบ่จ้ะ
ความฝันแล้วมองแล้วก็ยืนมองอยู่ข้างล่างมองลงอยู่ข้างล่างเห็นเด็กอุ้มเด็กน้อย
อืม ค่ะ
อืม
เด็กก็ประมาณเด็กผู้ชายก็ประมาณอยู่ป.1 ป.2แหละอุ้มน้องห่อผ้าอ้อมยางเขามาลอดใต้ถุนบ้านยางเข้ามาแล้วก็มองอยู่ข้างบนมองลงมา
อืม อืม
เอ๊ะลูกผู้ใดน้อยางลอดใต้ถุนบ้านมานี่น้อ ก็เลยตื่นขึ้นมาเอ๊ะ ก็เลยคิดว่าเลขเนี่ยฟันธงเลย2ว่ะ
อืม
ฟัน2เลยว่ะแต่ว่าเว้ากับ FC หรือเว้ากับไอ้คนที่สอบหวยคือกันนะว่า
ครับ
ค่อยนี่ไม่เคยเป็น4ไม่เป็น5นะ
อืม
ค่อยจะเป็น 7ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็น7
อื ม ตัวเจ้นี่สิเป็น7
จ้า
อืม
เด็กเนี่ยมันจะเป็น1เป็น2ก็ว่าได้มันก็ออก17
อืม
อื
นั่นออกอีหล
เด็ก
ม
ี
2คนนะมันก็เป็น11เนาะเลขออกแล้วเราก็แปลเป็น
อืม
แปลเป๊ะเลยนะครับ แม่นเลย
<laughs> แต่อยากหัวอีหลี
หลังจากเลขออกนี่เป๊ะเลยนะเจ๊เนาะ
แม่น ค่อยมีพยานอยู่ค่อยมีคนแก่ที่ไปซื้อที่ซื้อเสากล้วยอยู่ประจำน่ะ
ครับ
อืมอืม
ค่อยจะเว้าให้เขาฟังบอกว่า ยายหนูฝันนั่นน่ะฝันมันเหมือนที่เว้าให้ฟังนั่นแหละ
ครับผม
ค่อยไม่เคยเป็น4ไม่เคยเป็น5ผู้หญิงน่ะเขาจะธรรมดาจะแปลเป็น4แล้วก็เป็น5 แล้วทำไมต้องแปลเป็น7เพราะว่าเราเคยฝันแบบเกี่ยวกับตัวเองน่ะจะเป็น7ประจำยายจำได้บ่หนูฝันหนูเว้าให้ความฝันให้ยายฟังหนูเว้าให้ฟังเมื่อวานไปขายเฉาก๊วยให้เพิ่นฟัง
ครับ อืมครับผม อืมอืม
หนูไปเสวนากับเพิ่นเนาะเพิ่นก็หัวขวัญโอ๊ยเสียดายเนาะนางเอ้ยเนาะออกมาคักแน่ซั่นเดะ
<chuckles> เออ
บ่เป็นหยังดอกหนูดีใจอยู่มันมี FC คนหนึ่งที่โทรมามื้อรอบสุดท้ายที่ใกล้จะหวยออกผู้หญิง
อืม
เขาบอกว่า อาจารย์ฝันดีบ่ได้ตัวใดเขาบอกว่าอาจารย์มีเซนส์เขาว่าเงี้ย
ครับ
ก็เลยได้ซ้ำ
เราก็บอกว่าโอ๊ยจะซื้อถูกบ่ล่ะแม่เจ้าซื้อได้บ่ล่ะมันจะหวยออกแล้วแม่ทำไมถึงโทรมาตอนเวลานี้เราบอกว่าอย่างเงี้ย
อืม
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 โอ้ซื้อได้อยู่จ้าแล้วอาจารย์ฟันตัวไหนให้เราก็บอกเราก็เว้าไปตามความฝันเราบอกว่าฝันไอ้เกี่ยวกับเด็กน้อยก็ฟันธงให้ ไอ้ หลักสองแล้วคิดมักไปจั่งซั้นแต่บ่นึกว่าความฝันจะเป็นปัญหาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ฝันว่าไอ้ อาจารย์อยู่ข้างบนมันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วเราเป็นเจ็ดเนาะเราบ่เคยเป็นสี่เป็นห้าเราเป็นเจ็ดเด็กสองคนมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็ดีใจภูมิใจอยู่บอกว่า
อืม
ฟังดีๆเด้ออาจารย์จะให้ตัวเด็ดๆถ้าซื้อตัวไหนก็ให้มีศูนย์มีหนึ่ง
อืม
มีหกมีเจ็ดเราเว้าอย่างนี้เนี่ยเขาภูมิ้ใจนะ
โอ
อ
เลขอะไร
<laughs>
มาอือกอยู่นำกันโฮมอยู่หม้อง
ม
ตั้ง 16 17 เนาะ
เดียวกันเนาะทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> โอ้แสดงว่าทั้งบนทั้งล่างเลยเนอะเจ๊เนาะ
<laughs>
ใช่ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้
โอ
บ่อยากจะเชื่อเลยว่ามันมาออกนำกันเนาะ
้ เออ
แม่นอยู่ทั้งบนทั้งล่าง
ข้อยก็เสียดายอยู่ว่าทำไมเจ้าก็บ่หัวซาข่อยแต่ถ้าแม่นเจ้ามาหัวซาข่อยก่อนเลขออกมื้อหนึ่งข้อยจะเว้าอยู่คำเดียวว่าถ้าเจ้า
อืม
เออ
อยากได้เงินข้อยจะให้เจ้าไปเลยตัวเด็ดๆอะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีศูนย์มีหนึ่งมีหกมีเจ็ด
เออ เว
โอ
เลขอะไร
้ย
จะมาออก 1617เนาะ
้ ทีนี้ผมรู้บ้านแล้วครับทีนี้ผมมาหาบ้านแล้วทีเนี้ย
อืมรู้บ้านแล้ว บัดนี้งวดนี้เด้
แต่อยากหัวนะ
วันนี้ฝัน
เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยว
รอเด้อเดี๋ยวรอเด้อ
เอากินน้ำก่อนเจ๊กินน้ำก่อน
รอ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 
มันร้อนเนาะ
ถ้าอยากได้ตัวดีรอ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 
เออ
โอ้วันนี้อาจารย์เข็มอารมณ์ดีนะครับวันนี้
แสดงว่างวดนี้มีโตมักอยู่เดะนี่
แสดงว่าฝันดีใช่ไหม
มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอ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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง
<laughs>
รอจักครู่อีหล่าพรประเสริฐของแม่
อืม
อืม
อือๆ
ช่วยซอยสุขโตโชคโตดีให้แม่เด้อลูกเด้อ
อืม
มันจะมีผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าถ้าจะกินอะไร
ขอ อืม
ให้เรียก ลูกเด้อลูกที่เราเคยแบบว่าบ่ตั้งใจที่เพิ่นที่มันเคยเอาออกน่ะ
ครับผม
อืม
ที่เคยเราเคยเอาออกบ่ได้ตั้งใจเอาออกดอกคือว่าต้อง
เคยหลุด เลข บ่ได้มันหลุดเออ
เออแม่นมันหลุดต้องไปหาหมอ
มันหลุดมันหลุด อืม
ไปหาหมอผ่าตัดออกแล้วแต่ว่าเขาสิติดตามเรา
แม่น
บ่ว่าเราสิไปหาค้าขายหรือกินอิหยังนี่ให้เอิ้นชื่อเขาเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
อืมๆ
เขาเพิ่นเป็นผู้ใหญ่อาวุโสเพิ่นแนะนำนะ
จ้ะ
เออเพิ่นเป็นหมอดูล่ะคิดว่าเดะนี่
คือ อื
อืม
FC นั่นแหละเพิ่น
ม
โอ้
ซุกมาให้แนะ
โอ
แส้ดงว่า
นำ
ครับผมครับผม
อั่นผู้นี้
อืม
อีหลาผู้นี้ให้โชคแม่ตลอด
อาจจะใช่
อื
อืม
ม
เพราะว่าบ่ก็เลยมาคำนวณเบิ่งเอ๊ะมันสิแม่นความเพิ่นว่า
อืม
ครับ
ความฝันนี่มันสิมาบอกเป็นโต เฮาก็แปลบ่เป็น
อืม
อืม
มาบอกเป็นโตเลยแม่นบ่
แม่นความฝันนี่ฟังดีๆเลยความฝันบ่ว่าแต่อาจารย์จอยและอาจารย์เข็ม555นี่ <laughs> ก็สิมี
จ้า <laughs> เป็นโตเลยว่าติ
เอาเข้าเรื่องแล้ว <laughs> เอาเลยครับเอา
แนวทางเว้าคือกัน
FC รอแล้ว
<laughs> บ่ได้พาดพิงคืออาจารย์จอยนะ
เออ <laughs>
<laughs> มันเพราะว่าเคยแบบว่าไอ้ ความฝันน่ะมันสิค่อยมาบอกหลายเที่ยแล้วเดะ
อ
ครับ
แต่ว่าเรานั่นปึ
ื ม
กปึกแหม
อืม
เพิ่นสิมาบอกในฝันเลย
เออเพิ่นสิบอกเป็นปัญหาเพิ่นสิถือคือจั่งเราแบบว่าถ้าคล้ายๆว่ามีคนถามว่าอาจารย์ได้ตัวไหนถ้าเวลาขนาดเรากินข้าวหรือกินอะไรนี่เราจะบ่บอกเป็นโตถ้าบอกเป็นโตมันสิขึ้นแต้มลงแต้ม
อืมๆ โอ
ครับ
ถือ้ว่าเราไปค้าขายมันจะขึ้นแต้มลงแต้มเหมือนงวดก่อนเราวงกลมให้69ใช่ไหมมันออก79 <laughs> โอ้ไม่อยากจะพากเลยแหมโอ๊
จ้าๆแล้วมันขึ้นแต้มลงแต้ม เอางวดนี้สิให้เป็นปัญหาบ่จ้ะบัดนี้
ยเนาะ อันก็เลยว่าโอ๊ยบ่น่าเลยอีหล่าเอ๊ยเธอบ่ให้แม่เป็นโตโลดแม่สิ
แม่น
ได้ให้ไอ้ FC เพิ่นได้เงินนำได้โชคได้ลาภนำ
อืม
อืมได้บุญนำเนาะ
ยายอำพอ
อืม
ได้บุญนำก็อีแม่ก็แฮ่งบ่มีก็ให้อีแม่
อืม
มีคนมาหนุนมาชูแม่แหน่มีชื่อเสียงโสกี่ร้ายก็ได้
อืม
ครับ
แต่ว่าดังหลายก็เราก็บ่ได้ว่าเราจะอั่น
อืมบ่
ไอ้เป็นการขายหวยดอกเราก็เป็นแค่ว่า
เราเป็น
เป็น
แนวทาง
แนวทางอืม
แนวทางเนาะ
แม่น
เราก็เป็นแนวทาง
คลายเครียด
<chuckles> ลงเพื่อความบันเทิงเห็นอาจารย์ก็
ให้เข้า ความบันเทิง
คลายเครียดแล้วล่ะ <laughs>
<laughs> ก็สิจั่งซั้นตั่ว
มื้อนี้โตมักนั่นสิให้เขียนเป็นโตหรือสิเป็นปัญหา
แม่ เดี๋ยวสิเว้า แม่ เออเดี๋ยวๆๆงวดนี้นะ
อืม จ้ะ
อาจารย์เพ่งมาลองเบิ่งแล้ว
เออ
จ้ะลองแล้วแม่นบ่
ลองเบิ่งแล้ว
เออ
จ้ะ
เด่นที่สุดหั้นแหละ
จ้ะ
มันจะมี FC คนหนึ่งที่เพิ่นเป็น มาส่งข้อความให้หวัดดีครับให้โชคให้ลาภเนี่ยเพิ่นสิแบบว่าเพิ่นอวยพรให้ตลอดยามมื้อเช้า
อืมเพิ่นสิมาอวยพรให้ตลอด อื
บังเอิญเรากิน
ม
คือว่าเราจะฟันธงให้ได้ฟันธงให้ได้ ซื้ออะไรก็ได้ถ้าอยากมีโชค
ครับ
จะไม่พลาดน้อยที่จะพลาด งวดนี้ให้ ไอ้ ซื้อให้ติด 8
ติดแปด
ติด9
แปดติดเก้า
เขียนเป็นสี่เหลี่ยมเด้อจ้ะเขียนเป็นสี่เหลี่ยมขีดเป็นสี่เหลี่ยม
จ้ะ จั่งซี้บ่
ใช่ บางทีมันจะโดดใส่กันงวดก่อนมันยังกระโดดเข้าใส่กันเลย
อื มจ้ะๆแบบเก่าเรานี่ไป
อืม
แม่น
จั่งซี้ จ้ะมีแปดมีเก้าแล้วมีหยังอีก
มี 8มี9แล้วก็มี4มี5
มีสี่
สาธุสาธุปังปังขอให้เข้าขอให้เข้าขอให้ร่ำรวยทุกคนเด้
มีห้า ไม่ถูก สาธ
อ นั่นแหุละเด่นที่สุดคือ8มี9มี4มี5 เออ
อยู่ในนี้ล่ะมันบ่จ้ะ
แมน แต่ว่าจะเรายังไม่คัดคู่ให้นะคะ จะให้ตัวเด่นสี่ตัวนี้
จ้ะ
เอาเด่นไปก่อนนะเจ๊เนาะ
ไม่พลาดค่ะ ไม่พลาด
โอ
เด่น้ไปก่อนแต่ยังไม่จับคู่
จ้ายังไม่จับคู่เดี๋ยวจะมีจับคู่รอบหน้า
อื ม
มี8มี9มี4มี 5ไปก่อน
เดี๋ยวให้อาจารย์เก่งดีๆก่อน
แมน
อันนี้บนหรือล่างครับ
ถ้านักข่าวมาหางวดก่อนนะ จะเข้าทั้งบนและล่าง
โอ
อ้ืม
แต่ว่าเราไม่ได้
ถ้ามักนี่เจมักตัวไหนครับจับคู่เนี่ยครับ
มัก 84กับ94
มัก84กับ94
แมน
อันนี้คือมักส่วนตัว
มักตัวเด่น ไม่ใช่ส่วนตัวคือปล่อยให้แล้ว
84 โอ้84กับ94
คือปล่อยให้แล้วเลขเด่นนี่8 9 4 5
อืม
แต่อาจารย์จะปล่อยให้84กับ94
ชอบไปแล้วนะคะ
84 กับ 94
งวดนี้จะให้เด่น เลขหลักที่เคยปล่อยเด้อ
ครับ
ไอ้งวดนี้จะให้เด่น 9เด่น0เด่น1รอง 9เด่น 0เด่น1เด่นรอง9
อื ม ครับ
แต่มันยังไม่ฟันธง
เดี๋ยวใกล้ๆวันค่อยฟันธงนะเจ๊เนาะ
เดี๋ยวใกล้ๆจะมาเอาเนาะเอาซ้ำนี่
แมนแต่เด่น
อืม
ก่อน
ที่สุดคือ89กับ
84
จ้า
45
อ
ค่ะเดี๋ยวสิมาตามอีก
ื ม
หลัก
โค้งหนึ่ง
ถ้าซื้ออะไรใกล้หวยออกเนี่ยจะคัดคู่ให้
อืม อันนี้คือชุดเด่นไว้ก่อนนะเจ๊เนาะ
โอ้ จ้าชุดเด่นหลักของมันคือ4ตัวนี้
ครับหลักคือสี่ตัวจับเอาในนี้
จับเอาคือ
ภายในสี่ตัวนี้
แมนแบบบางทีเจ้ามีตัวเด็ดๆหรือหลักสิบเด็ดๆโดดมาใส่ของค่อยนี่
อืม
ภายใน4ตัวนี้เจ้าถือแท้นี่
โอ
มันต้องเข้าแท้ไม่ตัวหนึ่งก็2ตัว
้ ครับ
ไม่2ตัวก็จับคู่อยู่ภายในนี้
หลักไหนเจ๊ หลักสิบเหรอครับเจ๊อันเนี้ย
มันบ่ 100% คือว่า บ่ละมันจะโดดมามันจะออกมารางวัลที่1บ่ท้ายก็บน
โอ้ โอ
ภาย้ใน4ตัวนี่
ครับผม
มันต้องมา
อืม เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็น
เหมือนงวดก่อนน่ะ ฟังดีๆเด้องวดก่อนค่อยให้บอกว่าบอก FC บอกว่า เจ้าอยากได้เงิน